สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงจาริกสุดแผ่นดินโลก นำสารแห่งความใกล้ชิด ความหวัง ความรัก และสันติไปมอบบุคคลชายขอบ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสร็จสิ้นพระภารกิจอภิบาลสัตบุรุษนอกประเทศครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ยาวนานที่สุดในพระสมณสมัย ทรงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรและผลของการเสด็จเยือน ที่แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางอันแสนนานและยาวไกลก็ตาม ทรงอัศจรรย์ใจที่ได้พบปะกับชุมชนคริสตชนขนาดใหญ่ที่มีชีวิตชีวาจำนวนมาก ที่เติบโตขึ้นมิใช่ด้วยเพราะการเผยแผ่ศาสนา หากแต่ด้วยเสน่ห์ของมันเองทรงนำแสงสว่างของพระคริสต์ไปมอบให้ และทรงเป็นประจักษ์พยานในการสานเสวนาเพื่อสร้างความเป็นพี่น้องกันและความเป็นหนึ่งเดียว และนี่คือตลอด สิบสอง วันเต็มกับ สี่ ประเทศในเอเชียและโอเชียเนีย ความใกล้ชิดเป็นคุณลักษณะสำคัญของพระสันตะปาปาฟรังซิส ด้วยเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากสงครามและความรุนแรงแล้ว สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการพบปะ ความสัมพันธ์กันอย่างจริงใจ และการเอาชนะความเห็นแก่ตัว ซึ่งความหวังแรกในการเสด็จเยือนที่ทรงมีอยู่ในพระทัย คือการได้พบปะกับผู้คนในประเทศที่เสด็จเยือนด้วยพระองค์เอง นี่เป็นการแสดงออกถึงประเด็นในเรื่องของความใกล้ชิดอีกครั้ง ซึ่งเป็นแนวคิดที่แสดงให้เห็นรูปแบบการครองพระสมณสมัยของพระองค์ได้อย่างลึกซึ้ง และเป็นการแสดงออกที่สำคัญในการเดินทางเผยแผ่พระวาจา คือใกล้ชิดเพื่อรับฟัง ใกล้ชิดเพื่อมีส่วนร่วมในภาระและความยากลำบาก ความทนทุกข์และความหวังของผู้คน และใกล้ชิดเพื่อนำความชื่นชมยินดี การปลอบโยน และความหวังในพระวาจามามอบให้กับทุกคน ยิ่งประเทศที่เสด็จเยือนอยู่ห่างไกลมากเท่าใด ในพระทัยของพระองค์ก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงความเร่งด่วนมากขึ้นเท่านั้น จุดหมายแรกคืออินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก แม้จำนวนคาทอลิกจะมีประมาณร้อยละสามของประชากรประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นหลัก แต่มันก็คือจำนวนคาทอลิกประมาณ แปด ล้านคนจากประชากรทั้งประเทศ สองร้อยแปดสิบ ล้านคน และสิ่งที่ทรงพบเจอที่นี่ก็คือพระศาสนจักรที่มีชีวิตชีวาและกระตือรือร้น สามารถดำเนินชีวิตตามพระวาจาและเผยแผ่ไปในประเทศได้ ประเทศซึ่งก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากความเคารพซึ่งกันและกันและความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่าง พระศาสนจักรในอินโดนีเซียจึงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความเป็นพี่น้องกันซึ่งเป็นอนาคตให้เกิดขึ้นในสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและยังต้องเผชิญกับปัญหาทางสังคมและการเมืองอีกด้วย สำหรับอินโดนีเซียพระสันตะปาปาสองพระองค์เคยเสด็จเยือนที่นี่แล้วคือนักบุญเปาโลที่หกพระสันตะปาปาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และนักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งหัวข้อการเสด็จเยือนของพระสันตะปาปาฟรังซิสครั้งนี้ก็คือความเชื่อความเป็นพี่น้องกันและความเมตตาโดยได้รับแรงบันดาลใจจากความหลากหลายอันมากมายของกลุ่มชาติพันธุ์และสังคมภาษาวัฒนธรรมและความเชื่อทางศาสนา และโดยผ่านถ้อยคำในหัวข้อการเสด็จเยือนนี้พระวาจาก็เข้ามาในชีวิตประจำวันของผู้คนได้อย่างเป็นรูปธรรมโอบอุ้มพวกเขาและมอบพระหฤทัยสถานของพระเยซูเจ้าให้กับพวกเขา ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชนต่างๆที่นี่มีพื้นฐานโดดเด่นด้วยการยอมรับอีกฝ่ายความเคารพซึ่งกันและกันการสานเสวนาและความพอประมาณของประชากร พระดำรัสและพระภารกิจของพระสันตะปาปาจึงเป็นคำเชื้อเชิญที่หนักแน่นและกดดันมิให้ละทิ้งซึ่งหนทางเหล่านี้และจะช่วยรักษาและส่งเสริมความเป็นพี่น้องกัน นี่คือความเป็นหนึ่งเดียวในความหลากหลายและหลักการนี้จะต้องเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางสังคมและการเมืองที่กำลังท้าทายอินโดนีเซียหมู่เกาะขนาดใหญ่แห่งนี้ด้วย ปาปัวนิวกินีจุดหมายที่สองของการเดินทางประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์โดยประมาณหนึ่งในสามเป็นคาทอลิกนักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปาเสด็จมาเยือนที่นี่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นับบัดนี้ก็ล่วงเลยมา สี่สิบ ปีพอดี พระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จกลับมาเยือนที่นี่ตามรอยพระบาทพระองค์อีกครั้งในหัวข้อสวดภาวนาซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง พระเจ้าข้าโปรดสอนเราให้สวดภาวนาด้วยเถิด ในปาปัวนิวกินีพระองค์ทรงพบปะผู้คนที่มีจารีตประเพณีอันเก่าแก่และมีความเชื่อที่แรงกล้าทรงพบปะเยาวชนและทรงมองเห็นอนาคตใหม่ที่ปราศจากซึ่งความรุนแรงของชนเผ่าปราศจากซึ่งการพึ่งพาไม่ตกเป็นทาสของเงินทองหรืออุดมการณ์หากเป็นอนาคตที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นพี่น้องกันและใส่ใจต่อสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอันมหัศจรรย์ประเทศนี้แท้จริงแล้วอุดมไปด้วยทรัพยากรหากแต่ผู้คนกลับยากจนข้นแค้นแสนสาหัสเป็นที่ซึ่งธรรมชาติยังคงบริสุทธิ์แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศการเอารัดเอาเปรียบและการทุจริต การเสด็จเยือนของพระองค์ครั้งนี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ นอกจากนี้ปาปัวนิวกินียังมีสัญญาณของความแย้งกันให้เห็นเด่นชัด ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่มีมากมายมหาศาลมักแย้งกันกับความยากจนที่เกิดจากความอยุติธรรมการทุจริตและความไม่เท่าเทียมกันทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ในทำนองเดียวกัน ความงดงามของสิ่งสร้างที่ยังคงบริสุทธิ์ยังจะต้องเผชิญกับผลกระทบร้ายแรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการฉกฉวยประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างมิเลือกหน้า พระสันตะปาปาฟรังซิสจึงทรงตั้งพระทัยสนับสนุนทุกความพยายามที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะผ่านสถาบันทางการเมืองศาสนาและการเรียกร้องหาความรับผิดชอบจากทุกผู้คนเพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงสู่ความมุ่งมั่นที่สำคัญและต่อเนื่องในเรื่องของความยุติธรรมการดูแลใส่ใจบรรดาผู้ยากไร้และการดูแลบ้านส่วนรวมของเรา ติมอร์เลสเตอดีตอาณานิคมของโปรตุเกสจุดหมายที่สามของการเสด็จเยือนในหัวข้อขอให้ความเชื่อจงเป็นวัฒนธรรมของพวกท่าน เป็นการเตือนใจให้ชาวติมอร์ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของตนตามวัฒนธรรมและจารีตประเพณีประเทศนี้มีคาทอลิกมากที่สุดในเอเชียถึงร้อยละกว่า เก้าสิบหก ของประชากรทั้งประเทศที่ต้องทนทุกข์มานานกระทั่งได้รับเอกราชเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาและจะเข้าร่วมอาเซียนในปีหน้าแต่ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างชายขอบกับใจกลางยังคงมีอยู่ในที่ซึ่งความเชื่อและประวัติศาสตร์ยังคงผูกพันกันอย่างแนบแน่นซึ่งพระสันตะปาปาที่เคยเสด็จเยือนที่นี่คือนักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตอนที่ติมอร์ตะวันออกยังคงอยู่ภายใต้การยึดครองของอินโดนีเซีย สถานการณ์ในติมอร์เลสเตดูเหมือนถูกปิดกั้นและถึงทางตันอย่างสิ้นเชิงและความต้องการเร่งด่วนอีกอย่างหนึ่งที่ชาวติมอร์ต้องใส่ใจก็คือคนหนุ่มสาวที่ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนไปด้วยเพราะความยากจนและการว่างงานซึ่งพระศาสนจักรกำลังหาทางให้ความช่วยเหลือพวกเขาเหล่านี้ ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วตอนที่ติมอร์เลสเตได้รับเอกราชมันก็คืออัศจรรย์อย่างหนึ่งความเชื่อคริสตชนที่ทำให้ติมอร์เลสเตเป็นประเทศที่มีคาทอลิกมากที่สุดในเอเชียนั้นมีบทบาทสำคัญยิ่งในการเสริมสร้างความพยายามในการบรรลุเป้าหมายดังกล่าว และความเชื่อแบบเดียวกันนี้เองจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวติมอร์เปลี่ยนแปลงสังคมเอาชนะการแบ่งแยกและต่อสู้กับความไม่เท่าเทียมและความยากไร้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีพระสันตะปาปาเสด็จมาประทับอยู่เคียงข้างพวก เขาจะช่วยกระตุ้นเตือนพวกเขาให้
Al hacernos niños,
ก้าวไปใน
permitimos la acción de Dios
ทิศทางนี้ได้อย่างแน่นอน
en nosotros.
จุดหมายสุดท้ายปลายทางของการเสด็จเยือนคือสิงคโปร์ศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ทันสมัยเป็นรัฐซึ่งศาสนาต่างๆอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวจำนวนคาทอลิกมีประมาณร้อยละหกของประชากรประเทศซึ่งมีผู้นับถือศาสนาประมาณ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน คน นักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปาเสด็จมาเยือนที่นี่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ทรงดำเนินตามรอยพระบาทด้วยหัวข้อของการเสด็จเยือนคือความเป็นหนึ่งเดียวและความหวัง มันคือความเป็นหนึ่งเดียวของผู้มีความเชื่อทั้งในพระศาสนจักรและในบริบทของสังคมและความสัมพันธ์ในครอบครัวขณะที่ความหวังแสดงให้เห็นถึงการเดินทางของผู้เผยแผ่ธรรมที่จะต้องเป็นดวงประทีปแห่งความหวังสำหรับคริสตชนในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ประสบกับการเลือกปฏิบัติและการข่มเหง ดังนั้นที่นี่พระองค์จึงทรงส่งเสริมการเสวนาระหว่างศาสนาให้กว้างไกลออกไปและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนต่างๆในประเทศให้เข้มแข็งขึ้นพระองค์ตรัสว่า ถึงแม้คริสตชนสิงคโปร์จะมีน้อยแต่พ่อก็ชื่นชมที่พวกเขาสร้างพระศาสนจักรให้มีชีวิตชีวามุ่งมั่นที่จะสร้างความกลมเกลียวกันและความเป็นพี่น้องกันให้เกิดขึ้นระหว่างเชื้อชาติวัฒนธรรมและศาสนาที่แตกต่าง ทุกวันนี้สิงคโปร์ถือเป็นแบบอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมและศาสนานี่คือนครรัฐที่เป็นแหล่งรวมของผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเป็นแหล่งรวมของวัฒนธรรมจารีตประเพณีทางศาสนาและจิตวิญญาณที่แตกต่าง ทรงพบปะเยาวชนที่มีส่วนร่วมในการเสวนาระหว่างศาสนาเป็นการเฉพาะทรงฝากฝังอนาคตของหนทางนี้ไว้กับพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นผู้นำในโลกที่มีความเป็นพี่น้องกันและมีสันติมากยิ่งขึ้น